ว่านขันหมากเศรษฐีค่ะตอนนี้ก็มีการนำมาแปรรูปให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นที่สำคัญสามารถเก็บรักษาเอาไว้ได้นานด้วยนะคะเป็นแนวคิดดีๆค่ะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่บ้านเขาเลื่อมตำบลตรองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะก็เป็นการดำเนินงานของกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่นี่นะคะที่เขานำสมุนไพรว่านขันหมากเศรษฐีมาแปรรูปออกจำหน่ายค่ะมีทั้งแคปซูลการนำมาดองเป็นน้ำผึ้งหรือนำลำต้นมาฝานเป็นแว่นแล้วตากแห้งนำลำต้นสดแบบหั่นเป็นท่อนไปชงดื่มน้ำร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะทำให้รับประทานได้สะดวกขึ้นตอนนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกค้ามากค่ะทำให้ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานของคณะบุคคลทั่วไปที่สนใจสมุนไพรว่านขันหมากเศรษฐีไปแล้วค่ะ
ว่านขันหมากเศรษฐีเป็นต้นว่านที่ชาวบ้านเนี่ยเขานำออกมาจากป่าค่ะแล้วก็นำมาปลูกในกระถางจากนั้นก็เริ่มขยายพันธุ์และเริ่มรวมกลุ่มกันผลิตสินค้าแปรรูปจากว่านขันหมากเศรษฐีแล้วก็จัดจำหน่ายผลผลิต ว่านขันหมากเศรษฐีค่ะจะใช้เวลาสามปีนับตั้งแต่ออกดอกจนผลสุกเต็มที่จึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ค่ะ
และจะออกผลในช่วงแค่สามเดือนเท่านั้นก็คือเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคมส่วนเรื่องของสรรพคุณเนี่ยมีส่วนช่วยรักษาโรคความดันโลหิตไขมันในเลือดโรคหัวใจรวมถึงโรคภูมิแพ้ด้วยแล้วก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแพทย์แผนโบราณหลายคนมักจะเรียกว่านี้ว่ายาอายุวัฒนะค่ะ